หมอปลาย พรายกระซิบ ตั้ง 5 ศาลแม่ตะเคียนวัดดัง แฟนหวยขอเลขเด็ด ลุ้นรวย 1 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ ต้องกลับมาขอขมา หลังลบหลู่หมอปลาย พรายกระซิบ ตั้ง 5 ศาลแม่ตะเคียนวัดดัง แฟนหวยขอเลขเด็ด ที่บ่อน้ำพ่อปู่ศรีสุทโธ เพจวัดโปรยฝน คลอง 11 จังหวัดปทุมธานี โพสต์คลิป หมอปลาย พรายกระซิบ มาตั้งศาลให้แม่ตะเคียน 5 หลัง ที่วัดโปรยฝน คลอง 11 อำเภอหนองเสือ ชาวบ้านร่ำลือแม่ตะเคียนโบราณ อายุ 127 ปีสุดเฮี้ยน ดลใจหมอปลาย ให้ไปตั้งศาล 5 ศาลให้แม่ตะเคียน ที่วัดโปรยฝน คลอง 11 จังหวัดปทุมธานี มีชาวบ้านมาร่วมพิธีจำนวนมาก หมอปลายบอกว่าเหตุที่มาตั้งศาล 5 หลัง ให้แม่ตะเคียน เพราะเคยมาทำรายการที่วัดนี้ แล้วได้เห็นดวงวิญญาณดวงจิตของท่านเดินไปมา อยู่ในวันณะที่ไม่ดี เดินมาดูศาลของท่านก็พัง เลยบอกท่านที่ได้ลบหลู่ไป วันนั้นก็ปากเสียนิดหนึ่ง ก็ขอขมา จะกลับมาสร้างศาลให้ท่านแล้ว โดยหมอปลายยังได้ไปโปรยดอกไม้ที่บ่อน้ำพ่อปู่ศรีสุทโธ และเสี่ยงล้วงไหหยิบลูกปิงปองให้ชาวบ้าน ที่เรียกร้องขอเลขเด็ด จากหมอปลาย พบว่าได้เลข 6 เลขแรก หมอปลายบอก ตัวที่ 1 ก็ได้ไป 2 ตัวแล้วนะ ก่อนจะหยิบได้อีกตัวเป็นเลข 4